มองหน้านี่หน้านี่
แกงแฝด
มาทำหน้ากันดิ
เกลียดหน้ามึงเนี่ย
ผมเป็นได้
อยากเกลียดหน้ามึงมาก
คือผมไม่ได้ก่อนครับ
ขาดมึงไม่ได้เหงาแน่เลย
คงหายแล้วคงหายแล้ว
ถ้ามึงมาเสียงเดียวกันหาเลยเอาเดี๋ยวดีแล้ว ไม่ห่วงไอ้แก่สองคนที่ยังไม่ได้รางวัลเลยมึงได้มึงได้ยัง
มึงยังได้เหรอ ได้ยังไม่ได้ เออยังไม่ได้เลยนี่
สิบสองโหล ฮัลโหล
สองโล
ไม่ได้หลงกันสิบสองโล
ฮัลโหล เอ้าเงียบเงียบด้วยครับเงียบเงียบเงียบหน่อย ไม่ตลก
กูยังไม่พูดอะไรเลย
ไม่ครับไม่ครับ ก็คือฉายานี้
เฮ้ย daddy daddy
คุณ
ใช้ไม่จิกหยุดเขาหยุดเขา
ดูหน้าผมตลกไหม
หยุดเขาชี้นิ้วชี้นิ้วชี้นิ้วแล้วหยุดน่าเครียดชี้นิ้วแล้วน่าเครียดอาจารย์
ขอบคุณมากอาจารย์อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวขอบคุณ ก็ฉายานี้
ที่มันเป็นวันนี้ครับ
มันไม่ได้มาได้ง่ายๆเลยทีเดียวเชียว ก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณ
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยช่วยด้วย
เงียบด้วยได้บทเงียบด้วย ใช่ยานี้ไม่ได้มาง่ายๆเลยทีเดียวเชียว ผมมีความภาคภูมิใจมากเลยทีเดียวเชียวที่ได้ฉายานี้มา ก็ แกงแฝดที่ดีที่สุด ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปกลางไลฟ์ตรงโต๊ะอาหารข้างนอกสนามหญ้านั้น ล้มกันเก้าอี้สั่นกันเลยทีเดียวเชียว
จังหวะที่มันร่วงที่มันร่วงอยู่ดีๆมันวูบช่วย
ที่มันตึง
ขอโทษครับ
อย่าอย่าพูดแทรก ไม่ไม่ ก็ผมต้องขอขอบขอบคุณจากเทปเอาด้วยที่ให้ผมมาอยู่เทปเอานี้ได้เจอรุ่นพี่ทุกคนได้เจอรุ่นน้องได้เจอเพื่อนๆทุกคนผมดีใจมากๆ
ไม่มีน้อง
มันเข้า character ใครอยู่วะ
ก็พูดไปตอนนั้นมีปัญหาอะไรไหม
โอ้ยไม่มี
นั่นแหละก็เงียบไป ผมขอขอบคุณจากใจจริงๆเพราะมันไม่ได้มีโอกาสหน้าซีซั่นสามก็คงไม่น่ามีแล้ว โดนพวกผมเล่นสักขนาดนี้เละกันเลยทีเดียวเชียว ก็ขอบคุณจริงๆครับไม่มีอะไรจะพูดแล้วคิดไม่ออกไม่ทันด้วย ก็
โอเค
ผมจะอ่านคนต่อไป ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
มึงรออยู่
อ้าวอาจารย์เอเจแล้วเมื่อกี้มึงไม่ติดตาให้กูเหรอ
ก็มึงที่
ไปนั่งไปนั่ง อะไรครับเนี่ยเนี่ย
ดูอะไรอยู่เนี่ย
อุ้ยโต๊ะจะแล้ว
ไม่ทันรอไม่ทัน
ฉายานี้ มีให้กับผู้ที่เป็นความอบอุ่นของบ้านอยากได้ความรักอยากได้ความห่วงใยขอให้หันมาพี่คนนี้มีโปรโมชั่นกอดแบบไม่อั้นเป็นที่มาของฉายาเจ้าของฟาร์มฮัก ขอมอบฉายานี้ให้กับ ให้กับ พี่เตตะวัน
ก็ไปบอก
ขอบคุณครับ เพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรครับ ไม่ตลกที่ผมก็ไม่ต้องเล่น เอาผมติดให้ผมติดให้
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไรเขาบอกในหูบอกว่า
ไม่ได้ยิน
อืม
อ่า
อ่ายืดหน่อยยืดนิดนึง เขาจะได้เห็น อ่าสุดยอด
ประกาศฉายา
จริง
โอเค
นั่งต่ำก็ตลกนะ
อ่าสวยงามมาก ไม่ต้องเอาแล้ว ขอโทษไปนักที่ไหนที่ดีด้วย